Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง brought to you by
ดีน่าโทนิว น้ำเต้าหู้ออร์แกนิก หอม อร่อย ดีกับสุขภาพ ให้คุณออร์แกนิกได้ทุกวัน
สวัสดีครับ มาพบกับผมนายโปรจิกันอีกครั้งหนึ่ง และตอนนี้คุณอยู่กับ Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องทาง Mission to Pluto Podcast ของเราแห่งนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะกลับมาว่าด้วยเรื่องของตำนานเมืองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่อาจยังไม่ทราบว่าตำนานเมืองคืออะไร ผมมีนิยามคร่าวๆดังนี้เลยนะครับว่าตำนานเมืองเนี่ยมันก็คือตำนานที่ถูกเล่าขานในสังคมสมัยใหม่ครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นไปทางเรื่องลึกลับหรือว่าเรื่องราวที่มันสยองขวัญ ไม่ใช่ตำนานจากอดีตอันไกลโพ้นแต่ว่ามันเนี่ยสามารถเกิดขึ้นกับเราได้ณทุกช่วงขณะครับ สำหรับตำนานเมืองของเราวันนี้เนี่ยต้องถามทุกคนเลยนะครับว่า เคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมครับ อาจจะเคยเห็นในหนังหรือว่าเคยเห็นจากที่ไหนสักที่หนึ่งอาจจะเคยเห็นตอนที่ต้องไปทำธุระหรือว่าไปเที่ยวที่ต่างประเทศหรือว่า อาจจะเคยเห็นในความฝันครับเชกเช่นเดียวกันกับคนนับพันนับหมื่นคนที่บอกว่า เขาเคยเห็นชายคนนี้ในความฝันของเขาครับ ตำนานเมืองของเราในวันนี้นั่นก็คือ This Man ชายคนนี้มีความลับ ชายที่มีคนทั่วโลกกล่าวอ้างว่าเคยพบเจอเขาในฝัน เรื่องราวที่มาจากเรื่องจริง ว่า ชายคนนี้จริงๆแล้วเขาคือใคร แล้วทำไมคนทั่วโลกถึงกล่าวว่าเคยเห็นเขามาก่อน ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาร่วมกันถอดรหัสตำนานเมืองบทนี้กันและถ้าเกิดทุกท่านพร้อมกันแล้วขอเชิญร่วมดำดิ่งกันกับ Time to Play ของเราในวันนี้ครับ เรื่องราวของตำนานเมืองของเราในวันนี้นะครับมันเป็นกระแสมาโดยมีการกล่าวอ้างว่าเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันหก นู่นเลยล่ะครับ เป็นภาพสเก็ตของผู้ชายคนหนึ่งที่อาจจะอนุมานได้ว่าอยู่ในช่วงประมาณวัย สามสิบ ขึ้นไป มีตากลมโต ปากกว้างจมูกทรงกลม ไว้ทรงผมแสกข้างแล้วก็คิ้วที่ดูเหมือนว่าดกมากเลยนะครับจนเหมือนว่ามันจะมาต่อกันโดยเขาเล่ากันว่าภาพนี้เนี่ยถูกสเก็ตขึ้นจากผู้ป่วยจิตเวชที่ประสบปัญหาป่วยเป็นภาวะ recurring dream หรือว่าฝันซ้ำฝันซ้อนในโรงพยาบาลเมืองนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาครับ โดยผู้ป่วยนะครับก็กล่าวด้วยว่าชายคนนี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในความฝันของเธอมาพูดคุยแล้วก็คอยให้คำแนะนำต่างๆจากนั้นก็มีผู้ป่วยจำนวนมากเลยนะครับที่กล่าวอ้างว่าเคยเห็นผู้ชายคนนี้ในความฝันเหมือนกัน โดยผู้ป่วยทุกคนกลับไม่สามารถระบุได้ว่าเคยพบกับผู้ชายคนนี้ในชีวิตจริงเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ นักจิตวิทยาที่รับเคสเนี่ยก็เลยลองนำรูปของชายปริศนานี้ไปปรึกษากับคุณหมอท่านอื่นที่มีคนไข้ป่วยจากภาวะฝันซ้ำฝันซ้อนด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าแปลกใจครับ ที่พบว่าคนไข้หลายคนในโรงพยาบาลอื่นก็ให้การว่าเคยพบกับผู้ชายคนนี้ในความฝันเช่นกัน โดยทุกคนเรียกเขาว่า this man หรือว่าชายคนนี้ ด้วยความสงสัยนี้เองครับ สองปีหลังจากเหตุการณ์ในโรงพยาบาลในปี สองพันแปด จึงมีการจัดตั้งเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า this man dot org ขึ้นมานะครับผมเพื่อ หาว่า มีใครบ้างที่เผชิญกับความฝันเดียวกันนี้ และ เป็นสิ่งที่น่าตกใจมากครับ ว่ามีผู้คนมากกว่า สองพัน คนที่กล่าวอ้างเช่นกันนะครับว่าเคยเจอชายคนนี้ในความฝัน และ คนเหล่านั้นก็กระจัดกระจายไปทั่วโลก มีรายงานการค้นพบหรือว่าพบเห็นนะครับ จากผู้คนตามหัวเมืองใหญ่ต่างๆอย่างลอสแองเจลิส เบอร์ลิน เซาเปาโล กรุงเตหะราน กรุงโรม บาร์เซโลนา สต็อกโฮล์ม ปารีส นิวเดลี มอสโก และหัวเมืองใหญ่ต่างๆอีกมากมาย โดยทุกคนกล่าวอ้างนะครับว่าเคยพบกับชายคนนี้ในความฝันอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้จักกับใครที่หน้าตาแบบนี้เลยในชีวิตจริง เรื่องเล่าจากความฝันที่พูดถึงชายคนนี้เนี่ยก็มีมากมายหลากหลาย ตั้งแต่เข้ามาเป็นคนรักหรือว่า มาเป็นฆาตกรครับ โดยในความฝันของคนแรกที่กล่าวอ้างมาเนี่ยเขาบอกว่า เคยเจออยู่ในความฝันที่ซ้ำๆกันมาเป็นปีๆ ในฝันนั้นก็จะมีเงาของชายร่างสูงครับที่หยิบรูปของชายคนหนึ่งขึ้นมาพลางถามว่า รู้จักชายคนนี้ไหม ซึ่งในรูปนั้นเนี่ยก็คือผู้ชายคนนี้เลยคนที่อยู่ในรูปสเก็ต แต่ นั่นมัน ใครอ่ะ ไม่รู้จัก และเงานั้นก็ถามว่านี่คือพ่อของคุณคุณจำได้ไหม ไม่ นั่นไม่ใช่พ่อของฉัน ครั้นจะบอกว่า ฉันก็สามารถจำหน้าพ่อของฉันได้อย่างแม่นยำเนี่ย ความทรงจำของหน้าพ่อก็แอบเลือนลางเหลือเกิน มาถึงจุดนี้ ผู้เล่า มักจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกโล่งอก โดยผู้เล่ายังเล่าต่อว่า ได้ไปเคารพศพของคุณพ่อแต่ก็สังเกตได้ว่ารูปที่ติดอยู่ที่หลุมศพนั้น หายไปแล้ว ความฝันต่อมาครับ ก็เป็นผู้ที่เล่ามานะครับว่า ฉันเนี่ยเคยตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ ตั้งแต่แรกพบในความฝันของฉันเลยค่ะ แม้ว่าเขาอาจจะดูไม่หล่อ แต่เขาก็สามารถทำให้ฉันเนี่ยหลงรักได้ ด้วยคำพูดหวานๆ พาไปกินดินเนอร์ ซื้อของมาให้ หรือว่าพาไปดูพระอาทิตย์ตก แบบนี้ก็ จะเริ่มรู้สึกแล้วนะฮะว่า มีความฝันที่แตกต่างกันออกไปแล้ว ความฝันต่อไปกันบ้างดีกว่าครับ ชายคนนี้เล่าว่า ปกติเนี่ยผมมักจะมีความฝันว่ากำลังบินอยู่เหนือเมืองคอยสอดส่องดูบ้านของเพื่อนๆ จนวันหนึ่งผม จนวันหนึ่งผมก็ทำการย้ายบ้าน ความฝันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ขณะที่ผมฝันว่ากำลังบินอยู่นั้น ก็เห็นผู้ชายคนนี้ด้วย บางครั้งเขาก็บินมาด้วยเหมือนกัน แม้ว่าเขาจะไม่เคยพูดอะไรเลยก็ตาม อืม มาเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่เลยทีเดียวนะครับ ความฝันต่อมาครับ ความฝันที่สี่ ครั้งแรกที่ผมเห็นผู้ชายคนนี้ ผมฝันว่าผมติดอยู่ในห้างร้าง แต่แล้วชายคนนี้ก็โผล่ออกมา ผมรู้สึกตกใจกลัวจึงวิ่งหนี สุดท้ายไปจนมุม ในขณะที่เขาเนี่ยขยับเข้ามาใกล้เรื่อยๆเรื่อยๆ พร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา จากนั้น เขาก็ ชี้ทางออกให้กับผม ทุกครั้งที่ผมฝันแล้วก็ติดอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ก็มักจะเจอผู้ชายคนนี้มาชี้ทางออกให้เสมอเลยครับ อืม ก็ดูเป็นคนดีนะฮะ ความฝันต่อไปผมเชื่อว่าอาจจะ ฟังแล้วน่าจะเป็นหนึ่งในความฝันที่ประหลาดที่สุด โดยผู้ชายคนนี้เล่าว่า ผมไม่ใช่เกย์นะครับ หรือว่าจะไปมีจินตนาการอะไรแบบนั้น แต่ว่าผมก็มักจะมีความฝันว่ากำลังมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้ชายคนนี้ แถมเขาเนี่ย ทำให้ผมรู้สึกดีมากๆเลยล่ะครับ อืม ก็ แปลกดีนะครับ โอเค ต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ โดยมีผู้ที่เล่าว่า ฉันเนี่ยเคยฝันเห็นผู้ชายคนนี้ ทุกครั้งเนี่ยเขาจะโผล่มาในชุดซันตาคลอส ฉันมีความสุขมากเหมือนกับไปเป็นตอนเด็กอีกครั้งหนึ่ง แล้วหัวของเขาเนี่ยก็จะระเบิดออกกลายมาเป็นลูกโป่ง ไม่ว่าฉันจะพยายามกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ไม่สามารถที่จะคว้าลูกโป่งนั้นได้เลย แม้แต่ครั้งเดียว อันนี้ผมเริ่มสงสัยว่าถ้าอยู่ในชุดซานตาคลอส ก็ต้องมีหนวดมีเครา แล้วก็ใส่หมวก แล้วจะแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นผู้ชายคนนี้ อันนี้ก็ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ ความฝันต่อมาครับ ก็เล่ามาด้วยเหมือนกันนะครับว่าชายคนนี้เข้ามาในความฝันของผมตั้งแต่ตอนเกรดสิบหรือว่าตีเป็นไทยก็ประมาณช่วงม สี่นะครับ โดยผมฝันว่าโดนผู้ชายคนนี้ทำร้ายครับ แล้วเขาเนี่ยเอามีดมาปาดคอผมด้วย อันนี้ก็เริ่มจะกลายเป็นความฝันที่น่ากลัวขึ้นมาแล้วล่ะครับ ความฝันต่อมาครับ ฉันฝันเห็นผู้ชายคนนี้ นั่งอยู่ในกระจก ใส่แว่น มองมาที่ฉัน แล้วก็ไม่พูดอะไรเลย นั่งอยู่ตรงนั้น นิ่งๆ เหมือนกับรูปปั้นเลย อืม ความฝันต่อมา อันนี้เนี่ย ก็เป็นคำบอกเล่าว่า ฉันเคยเห็นผู้ชายคนนี้ในความฝัน เขาเป็นคนบราซิล เป็นคุณครูที่มือขวามีหกนิ้ว โดยเขาจะพูดกับฉันว่า โลกนี้มีสงครามนิวเคลียร์ จงขึ้นไปทางเหนือ และฉันก็ตื่นขึ้น อาจจะฟังดูแปลกๆนิดนึง แต่ก็บางทีมันคือความฝันนะฮะ แล้วก็ความฝันที่สิบนะครับ ที่มีการระบุเอาไว้ในตัวเว็บไซต์ครับ ผมเคยเจอเขาในฝันถึงสามครั้ง หน้าตาอาจจะแตกต่างจากนี้หน่อยนึง เช่น ผมยาวกว่านี้ หรือว่าคิ้วไม่ได้รกขนาดนี้ ชายคนนี้ครับจะโผล่เข้ามาแล้วพูดว่า มันจบแล้วล่ะ โดยทั้งสามครั้งนะครับ ก็จะเป็นความฝันคนละเรื่องกันเลย แต่ก็จะมีเขาโผล่ออกมา พูดประโยคนี้ซ้ำไปซ้ำมา คือผมก็ไม่ได้กลัวเขาหรอกนะครับ แค่สงสัยมากกว่าครับ อะไรมันจบไปแล้วล่ะ โดยทุกๆคนนะครับที่เล่ามานะฮะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของความฝันที่มีการระบุเอาไว้ในเว็บไซต์ this man dot org ครับ แต่ว่าทำไมกันนะที่มีคนมากมายถึงฝันถึงบุคคลที่ไม่รู้จัก ไม่เคยเจอ หรือว่าไม่เคยเกี่ยวดองอะไรกันมาก่อนเลยในชีวิตจริง มีการตั้งทฤษฎีต่างๆมากมายครับ เพื่อที่จะพยายามหาคำอธิบายให้กับการปรากฏตัวขึ้นของชายคนนี้ครับ ถ้าเกิดพูดในเชิงจิตวิทยาแล้วเนี่ย ตามทฤษฎีจิตวิเคราะห์ของคาร์ล กุสตาฟ ยุง ซึ่งเป็นนักจิตวิทยาชาวเยอรมันนะครับ มีการอธิบายถึง collective unconscious หรือว่ากระบวนการทางจิตใต้สำนึกร่วมของมนุษย์ที่สั่งสมมาตั้งแต่รุ่นต่อรุ่น เช่นนั้นนะครับ คล้ายๆกับว่า ทำไมทุกคน ถึงมีความรู้สึก กลัวความสูง หรือว่ากลัวความมืด คือมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของมวลมนุษยชาติครับว่า เกิดว่าเราต้องไปอยู่ในสถานการณ์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ และชายคนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในจิตใต้สำนึกร่วมที่โผล่มาเมื่อเราอยู่ในช่วงวิกฤตทางความคิด หรือว่าเมื่อเรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยครับ แล้วก็มีคำอธิบายเชิงศาสนานะครับ กับทฤษฎีนี้ว่า เอาจริงแล้วเนี่ย ชายคนนี้น่าจะเป็นพระผู้สร้างที่มาคอยชี้ทางสว่างให้ อืม ก็จะเป็นคำอธิบายที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ทฤษฎีต่อมาครับ อันนี้ น่าสนใจ แต่ว่าความเชื่อถือเนี่ยต่ำเตี้ยเรียดินกันเลย นั่นก็คือ จริงๆแล้วชายคนนี้มีความสามารถในการแทรกแซงไปยังความฝันของคนอื่นได้ อันนี้ลองนึกภาพถึง หนังแบบ Inception อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ไอ้รูปลักษณ์ที่เห็นเนี่ยมันคือหน้าตาที่แท้จริงของเขา บางคนครับก็มีทฤษฎีแย้งมาว่าหน้าตาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาต้องการที่จะปกปิดตัวจริงเอาไว้ ไปจนถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแผนการอะไรสักอย่างหนึ่งของบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่ใช้ในการทดลองกับความฝันครับ บางทฤษฎีสุดท้ายก็ นี้ผมว่าน่าจะเชื่อถือได้มากที่สุดอันนึงเลยนะครับ นั่นก็คือจริงๆแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่มีอะไรหรอก เพียงแต่ว่าพอคนเราเนี่ยเริ่มอ่านเรื่องราวของชายคนนี้ แล้วก็หมกมุ่นไปกับมัน สมองเนี่ยก็เริ่มที่จะจดจำแล้วก็ค่อยๆสร้างความฝันที่มีผู้ชายคนนี้โผล่เข้ามานั่นแหละครับ แล้วก็ทฤษฎีสุดท้ายครับ ทั้งหมดเนี่ย อาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยจดจำความฝันกันไม่ค่อยได้อยู่แล้วล่ะ แปลว่าคนที่เราเห็นในฝันจริงๆเนี่ยอาจจะมีหน้าตาแบบอื่น แค่มีโครงหน้าคล้ายๆกับผู้ชายในรูปนี้เท่านั้นแหละครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันเริ่มแพร่กระจายในปี สองพันเก้า ตามบอร์ดสังคมออนไลน์ต่างๆ นี้ต้องอธิบายบริบทในยุคนั้นนะครับว่า คือเป็นยุคก่อนที่ Facebook เนี่ยจะแพร่หลายนะฮะ แล้วก็มีผู้คนมากมายครับ เริ่มที่จะแบ่งปันข้อมูลมากขึ้น มีรายงานได้รับอีเมลเป็นหมื่นฉบับเลยนะครับ ที่พูดถึงการพบเจอของชายคนนี้ในความฝัน แต่ถึงกระนั้นครับ ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายอย่างเป็นรูปธรรมได้เลยว่า แล้วชายคนนี้ เขาคือใคร แล้วทำไม ถึงไปโผล่อยู่ในความฝันของคนจำนวนมาก ทุกท่านคิดว่าไงล่ะครับ จะเป็นทฤษฎีไหนดี เขาอาจจะเป็นพระผู้สร้าง หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในจิตสำนึกร่วมของมวลมนุษยชาติ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ฝันเห็นถึงเขาเนี่ยหมกมุ่นเกินไป หรือมันอาจจะเป็นแค่เหตุบังเอิญที่หน้าตาแบบนี้จะเป็นใครไปก็ได้ ก็ลองคิดกันดูนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ This Man ชายคนนี้ครับ แต่แน่นอนนะครับว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีคำอธิบายกันนะครับว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงแค่การตลาดครับ เป็นการตลาดแบบ Guerrilla Marketing หรือว่าการตลาดแบบกองโจรครับ ความโป๊ะแตกเนี่ยมันเริ่มต้นในช่วงที่ข่าวของชายคนนี้เริ่มกระจายในวงกว้างในกลุ่มสังคมออนไลน์นั่นแหละครับ แน่นอนว่าเมื่อมีการพูดถึงกลุ่มสังคมออนไลน์เนี่ยนี่จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมจะพาทุกท่านเนี่ยไปยังสุดขอบของโลกอินเทอร์เน็ต ดินแดนที่มีชื่อว่าเว็บบอร์ดโฟจัง บอร์ดของเหล่าผู้ไม่ประสงค์จะเผยตัวตน สถานที่ที่รวบรวมคำสารภาพแปลกๆไว้อย่างมากมาย รวมถึงทฤษฎีสมคบคิดที่ชวนพิลึกพิลั่น แต่ดันมีคนเชื่อจริงๆขึ้นมาครับ และผู้ที่คอย debunk หรือว่าแหกโป๊ะเรื่องราวในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย ก็อยู่ในบอร์ดนี้ด้วย หลายเรื่องราวโดนโป๊ะแตกจากคนในบอร์ดนี้จนไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วบอร์ดโฟจังเป็นแหล่งรวบรวมของคนฉลาดฉลาด หรือว่าคนเพี้ยนๆหรือว่าทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งเพี้ยนด้วยเข้าไว้ด้วยกันนะครับโดยชาวโฟจังครับไปหาข้อมูลแล้วพบว่าเจ้าของเว็บไซต์ this man dot org เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเจ้าของเดียวกับบริษัทที่จดทะเบียนเว็บไซต์ตั้งชื่อว่า Guerrilla Marketing It ที่เป็นการทำการตลาดแบบกองโจรหรือว่า Guerrilla Marketing ซึ่งจะเป็นการตลาดที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์สร้าง Impact ให้มากๆ เกิดกระแสปากต่อปาก ถึงแม้ว่าจะมีทุนหรือว่ากำลังที่น้อยกว่าคู่แข่งก็ตามครับ เช่นการสร้างเรื่องราวต่างๆให้เป็นกระแส จนมีคนแชร์หรือว่าคนบอกปากต่อปากกันเยอะๆ ซึ่งนั่นสร้างความสงสัยให้กับชาวเน็ตว่า เฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นเรื่องแหกตากันละเนี่ย จนกระทั่งนะครับก็มีการไปพบกับต้นเรื่อง นั่นก็คือบุคคลที่มีชื่อว่าคุณอันเดรีย เนเทล่า นักการตลาดสายกองโจรที่ทำโฆษณาแนวไวรัลตั้งแต่ปลอมการลงจอดของ ยู เอฟ โอ แบบปลอมๆเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว หรือว่าสร้างรูปปั้นในเมืองเพื่อโปรโมททีวีซีรีส์ครับ และ This Man หรือว่าชายคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของเขา เชื่อกันนะครับว่าน่าจะทำมาเพื่อโปรโมทหนัง แต่มันก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่เป็นประจักษ์ รวมไปถึงมีข่าวลือว่า อาจจะเป็นแค่หนังเท่านั้นแหละ สรุปนะครับ เรื่องราวของชายคนนี้ เป็นเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้น จุดประสงค์เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง อาจจะเพื่อโปรโมทอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ที่อาจจะล่มไปแล้ว หรือไม่ก็เป็นแค่งานแนวทดลองสังคมจากคุณอันเดรียเองนั่นแหละครับ ด้วยบทสัมภาษณ์นะครับของคุณอันเดรียเนี่ยพูดกันตามตรงเลยครับว่า ปั่นน่าดูเลยฮะ เพราะว่าแกก็ไปให้สัมภาษณ์ในนิตยสาร ซึ่งแกยืนยันนะครับว่าเนี่ยมันคือเรื่องจริง ชายคนนั้น ชายคนนี้ติดต่อมาให้แกทำเว็บไซต์บ้าง หรือบางทีก็บอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ข่าวปลอมนะ แต่ในนิตยสารอีกหัวหนึ่งที่ออกวันเดียวกันที่ไปสัมภาษณ์คุณอันเดรียมาเนี่ย คุณอันเดรียกลับบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องจริงนะ มันเป็นโปรเจกต์ที่จะโปรโมทอะไรสักอย่างหนึ่งที่โดนยุบไปตอนปี สองพันเก้า นั่นแหละ สรุปง่ายๆก็คือ เรื่องราวนี้ มันเป็นเรื่องราวที่ถูกสร้างขึ้นครับ แต่แล้วก็มีคนมากมายที่หลงเชื่อ แล้วก็กล่าวอ้างว่าเคยพบกับผู้ชายคนนี้จริงๆนะในความฝันของเขา แต่เรื่องราวของชายคนนี้เมื่อถูกอุบัติขึ้นในโลกอินเทอร์เน็ตจนเป็นกระแสแล้ว ก็ย่อมมีผู้นำไปต่อยอดกลายเป็นมีมบ้าง หรือว่าไปโผล่ในเรื่องราวต่างๆครับ ยกตัวอย่างเช่นในหนังเกาหลีเรื่อง Lucid Dream ตอนปี สองพันสิบเก้า โดยมีชื่อไทยนะครับว่าล่าข้ามฝัน ก็มีฉากที่แสดงภาพของ ชายคนนี้ ในซีรีส์ The X-Files นะครับ ก็มีตอนที่ชายคนนี้ได้ไปปรากฏตัวอยู่ในรูปด้วย มังงะของโชเนนจัมป์ก็มีเรื่องราวที่ต้องทำคดีของ This Man หรือว่าชายคนนี้ด้วยครับ เรียกได้เลยนะครับว่าชายคนนี้ นอกจากจะไปอยู่ในความฝันของใครหลายๆคนแล้ว ตัวเขาเองก็ถูกนำมาถ่ายทอดต่อในรูปแบบต่างๆ ในรูปแบบของสื่อ และสุดท้ายแล้วก็จะกลายมาเป็นที่จดจำ แล้วก็สอดเข้าไปอยู่ในความทรงจำของใครหลายๆคน จนกลายมาเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงๆ อยู่ในจิตใต้สำนึกร่วมของพวกเราเลยล่ะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่า แล้วคุณอันเดรียเนี่ยเขาได้บอกหรือเปล่าว่า สรุปแล้ว ชายคนนี้คือใคร คุณอันเดรียสุก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับ ไม่ได้บอกด้วยซ้ำว่าชายคนนี้เอาภาพมาจากไหน แต่ที่แน่ๆ ชายคนนี้ก็น่าจะประทับอยู่ในความทรงจำของเราหลายๆคนกันแล้วล่ะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ This Man ชายคนนี้มีความลับที่สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลก ยังไงก็ตามนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมหรือว่ารับฟังกัน เช่นเดิมครับ ถ้าจะเป็นการไม่รบกวนเกินไป ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Follow ให้กับทาง Mission to Pluto ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามที่ทุกท่านเนี่ยกำลังรับชมหรือว่ารับฟังกันอยู่ครับ จะได้ไม่พลาดพอดแคสต์ดีๆจากพวกเราชาวพลูโตครับ แล้วไว้ยังไงก็ตามเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับผมนายโปจิใน Time to Play เล่นให้เป็นเรื่องสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
Time to Play เล่นให้เป็นเรื่อง Presented by
ดีน่าโทนิว